คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังสวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบนสูตรที่สองนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อนำเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรต่างๆ ที่เป็นสูตรบนนะครับ อันนี้สถิตินะครับมา ยี่สิบ ยี่สิบหก งวด เดี๋ยวสักครู่นะผมขอเช็คให้ชัวร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดงวดครับ จาก ยี่สิบหก เป็น ยี่สิบเจ็ด งวดครับ ผมเช็คให้ชัวร์เฉยนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ด งวดนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ด งวดนะครับ เด่นบนสูตรที่สองนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสาม นะครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หกสาม เรามาดูในส่วนของสถิตินะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หกสาม กันเลยนะครับ สถิติจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ เรามาดูกันครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หกสาม ครับ หนึ่ง กุมภาเอ่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ โอเค นะครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ครับ ที่ออก ห้า แปด เก้า สอง สอง เจ็ด สอง ตัวล่างออก ศูนย์ หก ใช่ไหมครับ เราใช้ในส่วนของหลักสิบบนครับบวกด้วยหลักสิบบนนะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณด้วยอ่าหลักหน่วยบนคูณด้วยสาม บวกด้วยนะครับหลักร้อยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งครับบวกด้วยร้อยและสิบหน้าครั้งที่หนึ่งครับบวกกันนะครับแล้วก็บวกด้วย ร้อยหน้า ร้อยหลังครั้งที่หนึ่งนะครับคูณด้วยสามบวกด้วยหลัก สิบ สิบหลังนะครับสิบหลังครั้งที่หนึ่งนะครับ สิบหลังครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยร้อยหลังครั้งที่สองซึ่งนำมาคูณด้วยสามนะครับก็นำบวกกันก่อนสองบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกหนึ่งบวกสองบวกห้า บวกด้วยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดบวกสอง บวกเก้า นะครับได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกเจ็ดครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สามนะครับได้เก้าหกเจ็ดสามนะครับสิบหกกุมภาพันธ์ครับออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม สองตัวหลังออกเก้าสี่นะครับอันนี้เป็นสูตรของเด่นบนใช่ไหมครับเก้าหก เก้าหกเจ็ดสามนะครับ เลขสามครับเด่นเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับสิบหกกุมภาพันธ์ครับลำดูนะครับคำนวณได้ สี่หนึ่งสองแปดครับ สี่หนึ่งสองแปดลำดูครับเลขแปดครับ เข้ามาหลักหน่วย นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งมีนาคมหกสาม ครับเรามาดูนะครับหนึ่งมีนาคมหกสามนะครับคำนวณได้ สี่หนึ่งสองแปดนะครับเรามาดูครับเลขสี่ครับเข้ามาในหลักสิบรางวัลหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง นะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับสี่หนึ่งสองแปดใช่ไหมแล้วก็เข้ามาหลักร้อยด้วยนะครับ สิบหกมีนาคมสิบหกมีนาคมนะครับอ่าเลขเด่นแปดห้าหกสองครับแปดห้าหกสองนะครับเลขห้าครับเด่นมาในหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกพฤษภาคม สิบหกพฤษภาคมหกสามครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้สามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับสามศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเรามาดูครับ เลขเด่นสามศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ สามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับเลขเจ็ดครับเด่นเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้หกสามสี่ศูนย์ครับ หกสามสี่ศูนย์ครับเลขหกครับเลขหกครับเด่นเข้ามาในหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ต่อมาครับสิบหกมิถุนายน หกสามครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้ แปดห้าครับแปดห้าหกสอง แปดห้าหกสอง ลองดูนะครับ เลขห้าครับเด่นเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเลขแปดเด่นเข้ามา หลักหน่วยครับ แล้วก็เลขสองเด่นเข้ามา หลักร้อยครับเข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งครับต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้แปดห้าหกสองครับ แปดห้าหกสองลองดูนะครับ แปดห้าหกสอง สองแปดแล้วก็หกครับมาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับเข้ามาครบสามหลักเลย นะครับสิบหกกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคมครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้ หนึ่งแปดเก้าห้าครับ หนึ่งแปดเก้าห้าเรามาดูนะครับ เลขเก้าครับเด่นเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเลขหนึ่งเด่นเข้ามาหลักหน่วยครับเข้ามาสองตัวบนนะครับ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมหกสามครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้หนึ่งแปดเก้าห้าครับ หนึ่งแปดเก้าห้าครับ เลขแปดกับเลขหนึ่งครับเข้ามาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับเด่นเข้ามา ต่อมาครับสิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขเด่นออกมาได้ เก้าหกเจ็ดสามครับเก้าหกเจ็ดสามครับเลขเก้ากับเลขเจ็ดครับเข้ามาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลยครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสามครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้นะครับ หนึ่ง หนึ่งแปดเก้าห้าครับสักครู่ครับ หนึ่งแปด สักครู่นะโอเคอ่ะอันนี้คูณด้วยสามนะครับ อ่ะอันนี้ได้หนึ่งแปด อ่ะคำนวณเลขเด่นได้หนึ่งแปดหนึ่งแปดเก้าห้านะครับหนึ่งแปดเก้าห้าเรามาดูครับ หนึ่งแปดเก้าห้าครับเลขแปดครับเด่นเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง นะครับต่อมาครับสิบหกกันยายนครับ สิบหกกันยายนหกสามนะครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้เก้าหกเจ็ดสามครับเก้าหกเจ็ดสามนะครับ เลข เลขเก้าครับเข้ามาหลักสิบครับเลขสามเข้ามาหลักหน่วยครับเข้ามาสองตัวบนนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมหกสามครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้ แปดห้าหกสองครับ แปดห้าหกสองนะครับเลขห้าครับเด่นเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมหกสอง สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขเด่นออกมาได้ สาม ศูนย์หนึ่งเจ็ดครับสามศูนย์หนึ่งเจ็ดเรามาดูนะ นะครับเลขศูนย์ครับเด่นเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขเด่นออกมาได้ ห้า ห้าหกเจ็ดสามครับห้าหกเจ็ดสามครับเลขหกครับเข้ามาหลักร้อยแล้วก็หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้หนึ่งแปดเก้าห้าครับหนึ่งแปดเก้าห้าครับ หนึ่งแปดเก้าห้านะครับ เลขเก้าเด่นเข้ามาหลักร้อยและหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมครับหนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขเด่นออกมาได้ ศูนย์เจ็ดแปดสี่ ศูนย์เจ็ดแปดสี่นะครับ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดสี่ครับอ่ะครับเลขศูนย์ครับเด่นเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมครับสิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขเด่นออกมาได้ สองเก้าศูนย์หกครับ สองเก้าศูนย์หกนะเราเข้ามาดูครับ สองเก้าศูนย์หกเรามาตรวจสอบสามสิบธันวาคมหกสามครับ เมื่อกี้คำนวณได้สองเก้าศูนย์หกนะ สิบหกธันวาคม สองเก้าศูนย์หกครับเลขหกเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สองเก้าศูนย์หกเลขหกเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกอ่าสามสิบธันวาคมหกสามครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้หนึ่งแปดเก้าห้าครับหนึ่งแปดเก้าห้านะครับเรามาดูสิบเจ็ดมกราคมหกสี่สิหนึ่งแปดเก้าห้าครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับปีหกสี่นะ ออกสามเก้าห้าเลขเก้ากับเลขห้าครับมาสองตัวบนนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับคำนวณออกอ่าเราลองเอามาบวกซิเก้าบวกด้วยสามห้าสิบห้าบวกด้วยห้าบวกด้วยหกบวกด้วยห้าบวกด้วยแปดสามยี่สิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยห้าสามสิบห้าคือบวกด้วยห้าบวกรวมกันได้เท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสี่สิบสองใส่สอง สองบวกเจ็ดคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้หกได้สองเก้าศูนย์หกครับสองเก้าศูนย์หกนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับเรามาดูสองเก้าศูนย์หกนะครับเลขศูนย์ครับเด่นเข้ามาหลักสิบตอนที่หนึ่งนะครับโอเคนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้สองเก้าศูนย์หกเช่นกันครับสองเก้าศูนย์หกอันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์นะสองเก้าศูนย์หกเรามาดูครับสองเก้าศูนย์หก สิบหกกุมภาพันธ์ออกอะไรออกหกศูนย์สามครับสองเก้าศูนย์หกเมื่อกี้ที่เราคำนวณไว้นะครับเลขหกเข้ามาหลักร้อยนะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักสิบนะครับสิบหกกุมภาพันธ์หกหกสี่ครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้สามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับสามศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเรามาดูหนึ่งมีนาคมสิหนึ่งมีนาคมครับออกห้าสามแปดเลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกสามอ่าหนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขเด่นออกมาได้แปดห้าหกสอง แปดห้าหกสองนะครับเรามาดูที่สิบหกมีนาคมแปดห้าหกสอง สิบหกมีนาคมออกสี่สองสองนะครับเลขสองมาสองตัวบนเลยครับนี่เลขสองมาสองตัวบนเลยนะครับสิบหกมีนาคมครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้หกสามสี่ศูนย์ครับหกสามสี่ศูนย์นะครับหกสามสี่ศูนย์เรามาดูซิในงวดถัดมาออกอะไรหกสามสี่ศูนย์ใช่ปะหกหกสามสี่ศูนย์ หกสามสี่ศูนย์ครับเลขศูนย์ครับเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับต่อมาครับหนึ่งเมษายนครับหนึ่งเมษายนหกสามหกสี่นะครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้สามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับสามศูนย์หนึ่งเจ็ดเรามาดูซิสิบหกเมษายนครับออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับเราลองลองมาคำนวณที่อ่ะเจ็ดเอาเราตรวจสอบก่อนสามศูนย์หนึ่งเจ็ดใช่ปะเลขเจ็ดครับเข้ามาขนาบหัวท้ายเลยร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับเรามาคำนวณที่สิบหกเมษายนนะครับแปดบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกด้วยสี่ สาม สิบสองคือบวกสองแล้วก็บวกเจ็ดแล้วก็บวกด้วยสอง สาม หกบวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งครับ ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่ได้แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ ใส่สี่ได้ศูนย์เจ็ดแปดสี่ครับ ศูนย์เจ็ดแปดสี่นะครับเรามาดูศูนย์เจ็ดแปดสี่ สองพฤษภาคมออกห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสอง สองตัวล่างออกหนึ่งแปดนะครับ เลขเจ็ดครับเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ ต่อมา เรามาดูสองพฤษภาคมออกห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสอง สองตัวล่างหนึ่งแปดใช่ไหม ผมได้เอ่อเขียนใส่กระดาษใส่แผ่นใหญ่แล้วเรามาดูนะครับ โอเคเรามาคำนวณพร้อมๆกันนะ ดูตามที่ผมขีดนะครับ เจ็ด บวกด้วยสอง สาม หกก็คือบวกด้วยหก บวกด้วยสาม บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสี่ สามสิบสองก็คือบวกด้วยสอง บวกด้วยเก้า บวกด้วยหนึ่งคูณสามได้สามบวกด้วยสามครับบวกรวมกันซิได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สามสิบ อ่ะสามสิบจดไว้สามสิบบวกหนึ่งคงที่เป็น สามสิบบวกหนึ่งคงที่เป็นสามสิบเอ็ดใช่ไหมใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปดใช่ไหมใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบสี่ใช่ไหมใส่สี่ ได้เลขเด่นอะไรครับได้เลขเด่น หนึ่ง แปดเก้าและสี่ นะครับหนึ่ง แปด เก้าและสี่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆดูนะครับ อ่ะ capture เลยหนึ่ง สอง สาม capture ครับ นะครับได้หนึ่งเก้าแปดสี่นะผมขอลงใส่กระดาษ ใส่กระดาษบันทึกสถิติกันนะครับหนึ่งแปดเก้าสี่นะครับใช่ไหมเดี๋ยวผมลงก่อน หนึ่ง แปด เก้าแล้วก็สี่นะครับได้เลขเด่นสี่ตัวหนึ่งแปดเก้าสี่ นะครับก็ดูเสร็จก็ฝาก ในส่วนของการกดไลค์ด้วยนะครับ นะครับอันนี้เป็นสูตรของเด่นบนสูตรที่สองนะครับตัวเลขเด่นที่เข้ามา กดติดตามนะครับจะได้เห็นในสูตรต่างๆทั้งหมดเลยนะครับในสูตรนี้เข้ามาทั้งหมดยี่สิบเจ็ดงวดติดครับ ยี่สิบเจ็ดงวดติดยังไม่หลุดเลยนะครับยี่สิบเจ็ดงวดติดต้องบอกนี้นะครับงวดล่าสุดเราต้องลุ้นกันว่ามันจะเดินไปงวดที่ยี่สิบแปดได้หรือไม่ นะครับ ก็กดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับแบ่งปันแก่คนที่ยังไม่ได้รับโชคนะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวย โชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ